สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนลืมกันหรือยังครับผมอย่าเพิ่งลืมนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็จะพามาให้อาหารปลากัด กิจวัตรประจำวันทุกๆเช้านะครับ ก่อนไปทำงาน ต้องมาหยอดอาหารปลากัดก่อน อืม อืม ก็มีอยู่ กี่บ่อวะเนี่ย บ่อปูนก็สามสี่บ่อนี่แหละครับผม ก็เลี้ยงไว้ เล่นๆครับช่วงนี้หน้าหนาวนะ ปลาก็จะไม่ค่อยไข่นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยทำบ่อนหรอก เออเออ นี่ก็จะเป็น นี่ บ่อใหญ่ครับ ก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้ไปหาโดยช่วงนี้มัวแต่ทำงานเช้าก็ต้องอุ้ย อุ้ยหมดแล้ว เดี๋ยว โอ้โห นี่ไปอัดรู ก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆนะปลากัดอยู่ในบ่อนี่ เพียงแต่มันจับไม่ได้นะต้องตับจับตอนกลางคืนอย่างเดียวนะ อืม เดี๋ยว เยอะนะครับ ก็จะมีอยู่บ่อนึงนะที่มันตายไปแล้ว อยู่ดีก็ตายน่าจะ ติดติดเชื้อครับ ปลากัดมันมีเชื้อ ยังมีอยู่ ให้แบบนี้แหละครับผมง่ายๆสไตล์ผม อู้นี่น้ำลดแล้ว นี่เป็นปลาบ่อรวมนะ ที่ข้างล่างผมก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็มีนะเนี่ยปลาก็มีอยู่นะ เนี่ยบ่อนี้ละตาย ไม่รู้เป็นไร ตายเยอะเลยเกือบหมด นี่ก็ ปึ๊บ ไม้กันนี่ก็ล้มไม่ได้เอาขึ้น <laughs> ไม่มีเวลา ค่อยว่างเลยอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ไปไหนนะเดี๋ยวถึงฤดูกาลล่าก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ก็ ทำงาน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวไอ้ที่ประกาศที่ติดไว้ว่าจะเอาไปให้ก็ เอารอก่อนนะเพื่อน หลายคนเลย ที่ยังไม่ได้นะ แต่ถ้าวันไหนที่ว่างแล้วผมจะส่งให้นะครับผมโอเค อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ